สบายดีพี่น้องบุตรบุตรทุกคนว่างสวัสดีจ้ามาค่ะมากินไอ้ลูกชิ้นค่ะกับแพรวาค่ะลูกชิ้นนึ่งค่ะ ลูกชิ้นก็อัน ไส้กรอกหนังกรอบน้องแบบ แล้วก็พักมาเป็นสวนหนึ่งค่ะแล้วก็มีอันบักองุ่นค่ะ องุ่นเขียวด้วยค่ะมาค่ะบ่ได้ห่างตั้งกล่องกินแล้วค่ะเนาะ สบายดีพี่น้องจ๋ามาค่ะมากินอันลูกชิ้นน้ำแพรวาค่ะพี่น้องจ๋ามาสมมานะ สมมา แมวแมวแมว กินลูกชิ้นน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงอันนี้แห้งได้ดิ จิ้มแห้งได้ดิ มาค่ะกินลูกชิ้นค่ะ จิ้มไม่เพีย
เข้ากันไว้
ปล่อยฟังค่ะ มันแห้งค่ะ เขาจะกลับมาจากโรงพยาบาลค่ะพี่น้องจ๋า มางนเขียวพี่น้อง เบิ่ง เห็นมาจากโรงพยาบาล ซื้อมาอยู่ใต้ตึกนะ โรงหมองโรงอาหารค่ะ ก็มีผักค่ะผักเป็นสวนค่ะ นี่ค่ะผัก บัก แตงค่ะแตงแล้วก็ น้ำหมึกแตงมีผักกาดค่ะ เวียมตีแมวนี้ แมวฮะฮะ แมวกับโพดโพดเยอะเลย มากินนะ กินน้ำไผ่ว่าเนาะค่ะสิบอกยังให้ฟัง อันนี้คลิปเรา บอกยังให้ฟังค่ะบอกเรื่อง ไปหาหมอเหมือนเป็นหยังคือได้ปิด บ้านไปหาหมอ ว่าไงอ่ะ หมอใส่แบบ เป็นมาได้ลูก โทรมาว่านน่ะ ไปว่าไปมื้อนี้ ก็พากันไปพี่น้องจ๋า พากันไปก็น้องแบมไปตรวจ หมอบอกว่าให้ไปบ้านลูก อยู่กันสักคนสามคนแล้วไป ตรวจคัดกรองเสียเงินเองนะพี่น้อง ไปว่าเสีย300ตรวจได้บ่มีหยัง เพราะมันเป็น480ค่ะ เขาไปรับอันนี้ เขา มันสติแล้วไปรับ ด่านพ่อใหญ่น่ะ ตาตีไปรับเลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปถึง มาหอดใจงามพ่อใหญ่โทษตาม หาถูกไหมเนาะ พ่อใหญ่โทษตามว่ายายหมอให้ข่อยออกโรงพยาบาลมื้อนี้พุ่นน่ะ แค่อาจารย์บอก ถ้าเป็นมาได้โรคผู้ใดใจแล้ว นอนขึ้นเดียวแล้วมันน่ะ แต่ตัวนี้นอน2 คืนจะสิแม่นบ่ เออเพิ่นว่าได้จำกับว่าหมอ มีใส่ลูก อาจจะมีใส่ลูกผิด ถ้าเป็นอีหลีมันต้องได้นอนโรงพยาบาล อย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์พุ่นค่ะ สรุปแล้ว พ่อใหญ่คือสิบ่เป็นนะคะ หมอนี่มีนิสัยโรคผิด มันคืองอกก่อนนะ เอาความตกใจ ที่ว่าไปวัดความดันใบแรก 170 176 วัดที่สองได้ 175 วัดที่สามได้ 130 กว่าเนาะ เอาเลย เอาเลย หนังกรอบเลยนะคะ ไส้กรอกหนังกรอบ อร่อย แต่ก่อนบ่มักกินมันเด้เนาะ กินนำน้องแบม แต่ก่อนบ่มักกินมัน แล้วมันเหม็น เหม็นควัน น้องกินแล้วตักอาหารให้หมาเลย ตักให้ กินแล้ว
โอ้ พูดนั่ง
อาหารกินน้ำไม่ได้น้ำ เสียเงินเองกับ 30 บาทมันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ใช้สิทธิ์ 30 บาทนะ บ่ทันได้มากเลยพี่น้องค่ะ ถ้าว่าใช้สิทธิ์รักษาตัวเอง ออกเงินเองค่ะ ไปสิทธิ์รักษาตัวเอง แว่ม 480 ไม่ว่า 300 ค่ะ หันมา หันมา ตั้งมือนะ หันแล้ว เอาแต่เห็นมันติด อิ่มเนาะ ลูกกินแล้ว มันจบคลิปก่อน จบคลิปก่อนแบบ จบคลิปก่อน งาม จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ